ตำรวจเตือน หก ข้อกฎหมายห้ามทำในช่วงเลือกตั้ง หกสิบหก ฝ่าฝืนมีโทษปรับจำคุก รายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ตำรวจเตือน หก ข้อกฎหมายห้ามทำในช่วงเลือกตั้ง หกสิบหก ฝ่าฝืนมีโทษปรับจำคุก สำนักงานตำรวจแห่งชาติแนะนำประชาชนเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ทำผิดกฎหมายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันอาทิตย์วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งข้อกฎหมายสำคัญดังนี้ หนึ่ง การนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปี สอง การนำเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ตนได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้ว มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สาม การเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนน มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปี สี่ จงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสียหรือกระทำด้วยประการใดๆแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด สิบ ปี ห้า กรณีเผาฉีกทำลายทำให้เสียหายมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบแปด โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หก กรณีปลดป้ายหาเสียงไปมีความผิดฐานลักทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือโทร หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือสายด่วนกกตอ โทร หนึ่งสี่สี่สี่ หรือสถานีตำรวจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ